สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับ คุณผู้ชมครับกว่า 40 ปีที่คุณบานเย็นรากแก่นศิลปินหมอลำชื่อดังได้ส่งมอบความสุขผ่านเสียงร้องทำนองอีสานพร้อมกับเผยแพร่วัฒนธรรมไทยให้ดังไกลไปทั่วโลกจนล่าสุดครับเธอได้รับการเชิดชูเกียรติจากกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่างหมอลำประจำปีพุทธศักราช 2556 ครับซึ่งที่ผ่านมาครับคุณบานเย็นรากแก่นได้ทำหน้าที่สืบสานความเป็นหมอลำพร้อมกับพัฒนาการแสดงของตัวเองให้เข้ากับยุคสมัยจนเธอได้รับฉายาว่าเป็นราชินีหมอลำประยุกต์คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยซึ่งวันนี้ครับคุณแฟรงค์ภัคชนจะพาเราไปนอกรอบกับคุณบานเย็นรากแก่นกันครับ
บานเย็นรากแก่น หรือนิตยารากแก่น เริ่มต้นเป็นหมอลำด้วยวัยเพียงแค่ 14 ปี ซึ่งดูเหมือนจะเร็วเกิน ไป ถ้าเทียบกับคนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่นั่นกลับเป็นข้อได้เปรียบให้บรรเย็นรากแก่น ได้ฝึกฝนทั้งร้องทั้งรำ ซึ่งต้องอาศัยหลาย ๆ ทักษะบวกกับความอดทน จนปัจจุบันคนไทยรู้จักเธอในฐานะของราชินีหมอลำประยุกต์ คุณแม่ได้ฉายาราชินีหมอลำประยุกต์มาได้ยังไงฮะอะไรที่เป็นประยุกต์
คนดูนะคะแฟนคลับเป็นคนให้มานะคะตรงนี้คือเราไปแสดงตรงไหนแฟนคลับก็จะต้องตะโกนบอกอุ๊ยราชินีหมอลำในดวงใจเราราชินีหมอลำตัวจริง
อืม อืมอืม
มาแล้วและที่เป็นประยุกต์นี่ก็คือเราเป็นคนที่ชอบคิดค้นเรื่องใหม่ๆขึ้นมาผสมกับของเก่า
อืม
ซึ่งมีช่วงหนึ่งคุณแม่ก็ไปเดินสายที่ต่างประเทศบ่อยๆไปอเมริกาแม่ก็ไปดูเขาแสดงคอนเสิร์ตอย่างไมเคิลแจ็คสันอย่างไรพวกนี้ไปดูเขาแสดงแล้วก็ชุดของเขานี่ก็แต่งขึ้นมาแม่ไปดูว่าเขาปักชุดยังไงเขาออกมาเขาอลังการตรงไหนทำไมดูเขามันเหมือนไม่ใช่คนธรรมดา
อ่า
ดูแล้วเขาแบบเหมือนคนในฝันของเราอะ
เหมือน
เหมือนจะเข้าไม่ได้ติดถึงตัวมันเหมือนเราจะจับเนื้อต้องตัวไม่ได้เลยมันเขาเป็นอะไรลงมาจุติตรงนี้
มัน อ่า
เอามาพัฒนากับชุดของแม่
อืม
ซึ่งแม่ก็ไม่ไปแนะนำใครหรอกนะเพราะว่า กลัวเขาจะไม่เห็นกับเรา แต่ว่าแม่ก็มาทำเองมานั่งลงมือปักเองเลย
อ่า ปักเอง
ไปดูเพชรมาเล็กๆมาใส่กระจุกนี้เอาตรงนี้เอาไม่ใส่ให้เต็มหรอกแต่สักนิดนิดนิดแต่ให้เห็นเนื้อผ้า ให้มีผ้าอีสานอยู่ด้วยให้เห็นแต่ก็ให้มีเพชรแทรกออกมาแล้วก็ผ้ามันจะได้มีแสงแวบๆออกมา
อืม อ่า อ่า
เท่านั้นเองทุกคนเขาบอกว่าหมอลำประยุกต์
อืม
ค่ะเขาก็ตั้งให้และสื่อด้วย
อืม
สื่อก็พูดเหมือนกันกับแฟนคลับค่ะ
อืม
ก็เลยได้ฉายาว่าหมอลำประยุกต์อะค่ะ แม้แต่การรำท่าเซิงท่าฟ้อนเนี่ยก็คือนาฏศิลป์เซิงสวยอยู่แล้วนะคะ
ครับผม
แต่ว่าก็มาดูส่วนที่มันพอจะเพิ่มเติมได้
อืม
สมมติว่า นาฏศิลป์เขาก็ทำอย่างนี้นะคะ
อืม
ถ้าอยู่อย่างนี้นะสวยงามนะคล้ายๆเขาก็มี ท่าของเขาอะ
ครับผม
แต่ว่าของคุณแม่ถ้าทำอย่างนี้ล่ะปั๊บอย่างนี้ล่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ปั๊บอย่างนี้ล่ะ
นี่คือสิ่งที่คุณแม่เอามาประยุกต์
ก็ประยุกต์เพิ่มเติมขึ้นไปเท่านั้นเองเท่าที่เราคิดว่ามันจะเข้ามาได้ไหมถ้าของเราจะแทรกตรงไหนได้บ้างก็เหมือนเสริมอะเสริม
อืม
หวานใจ เอ่ยใครเอ่ยเป็นแฟนของพี่
คุณแม่บานเย็นรากแก่นไม่ได้แต่เพียงสร้างความบันเทิงและความเพลิดเพลินใจให้กับคนดูเท่านั้นแต่แม่ยังมีหน้าที่เป็นอาจารย์ถ่ายทอดวิชาความรู้ที่กลั่นกรองจนเป็นประสบการณ์และส่งต่อให้กับคนรุ่นหลังได้สืบทอดต่อไป
มีช่วงหนึ่งค่ะท่านอธิการบดีท่านเชิญไปที่ มหาลัยราชภัฏอุบลพูดง่ายๆว่าไปบรรยายแล้วก็สาธิตให้ดูว่าอย่างนี้อย่างนี้แล้วท่านชอบ
อืม
ท่านก็เลยบอกโอ้ อย่างนี้เราได้ความรู้ของจริง
อืม
แท้ๆเลย
อืมอืมอืม
เด็กเขาฟังแล้วเข้าใจแล้วเราก็มีการสาธิตด้วยเอาหมอแคนเอาอะไรมาลำกรก็ทำอย่างนี้อย่างนั้นสาธิตด้วยเนี่ยเด็กเข้าใจ 100%
อ๋อเลยเห็นอยู่ตรงหน้า
ใช่ 100% เลยที่ว่าลำกรคือยังไงลำเรื่องคือยังไงลำซิ่งยังไงลำเต้ยลำเดินยังไง
อืม อืม อืม
ก็คือสาธิตหมดก็ไปเป็นอาจารย์สอนพิเศษจนเดี๋ยวนี้ลูกศิษย์ที่สอนนั้นไปเป็นครูแล้วตามมหาลัยต่างๆ
ปลื้มใจนะคุณแม่
ปลื้มใจภูมิใจมากก็ไม่อยากจะให้สูญหายไปถ้าหากว่า
อืม อืม
เด็กเยาวชนรุ่นหลังได้สัมผัสตรงนี้ก็จะรักอาชีพนี้แล้วก็จะชอบศิลปะนี้แล้วก็จะสืบทอดต่อไปก็จะไม่สูญหาย
ความเป็นหมอลำมันให้อะไรกับชีวิตของคุณแม่บ้างครับ
ให้ความภาคภูมิใจ แล้วก็ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ส่วนหนึ่งที่ท่านอยากให้เราเป็นได้ให้ความสุขกับแฟนคลับทั่วโลก แล้วเราเป็นใคร เราอยู่ในครอบครัวรากแก่นเล็กๆแต่เราสามารถได้ไปรู้จักเป็นญาติพี่น้องกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนทั่วโลก
อืม
เราได้ไปอย่างนั้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จนั่นคือภาคภูมิใจที่เราได้มาเป็นหมอลำแล้วทุกคนก็รักเราแล้วเราก็ได้บุญบางคนก็เครียดมาดูหมอลำยิ้มอย่างเดียว
อืม
มาเด้อมาเจ็บนามาเด้อ เดินไปนับวันจะกลับใจบ่าวสาวไหลเข้าเมือง
คุณแม่หวังให้เยาวชนไทยรุ่นต่อไปสืบสานหมอลำยังไงบ้างแม่ครับ
ก็อยากจะให้สนใจกันมากๆอย่าคิดว่าหมอลำนี้ล้าสมัยไม่เลยแม่ไปทั่วโลกไปทุกประเทศที่ไปมาเนี่ยฝรั่งหรือญี่ปุ่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะชอบคุณแม่แสดง
อืม
เขาจะชอบคุณแม่ร้องเอื้อนลูกคอลูกเล่นอะไรของเขาจะชอบหมดเขาถือว่าเป็นสิ่งใหม่ที่เขาเพิ่งได้พบเห็นเพิ่งได้ฟังแล้วเขาบอกว่า
อืม
มันพิเศษมากแต่ละตัวมันจะมาลอยมาแบบโปงลางมาแคนมาพินมาซอมา
อืม
เด่นชัดทุกตัวแล้วมันจะแบบลอยๆมาทั้งหมดเลยฟังแล้วสนุกฟังแล้วเพลิดเพลินแล้วมันคล้ายๆมันดังอยู่ในหูตลอดเวลาเล่นเสร็จแล้วยังไม่กลับมาดูชุดเราบ้างมาให้แม่สอนท่ารำบ้างแล้วก็ส่วนผู้ชายก็ไปดูดนตรี
เออ
ขอซื้อเราไม่ได้เอากลับมาโปงลางก็ขอเอาไปโชว์ไว้ที่บ้านแคนก็เอาไปโชว์ไว้ที่บ้านค่ะจริงๆด้วย
อืมอืมอืมนี่คือสิ่งที่คนทั้งโลกปลาบปลื้มกับวัฒนธรรมของเรา
ใช่ พอมาเห็นเราแสดงสวยงามเขาสนใจเขาบอกว่า ฉันอยากไปเที่ยวเมืองไทย อยากไปดูคนไทยทั้งประเทศเนี่ยคนไทยในประเทศไทยเนี่ยเขาจะสวยงามและยิ้มไปทั้งตัวแบบนี้หรือเปล่า
อืม อืม
เขาสนใจมากๆเลยแล้วก็ชอบมากเลย
หลังจากที่ผมได้มีโอกาสไปนอกรอบกับคุณแม่บานเย็นรากแก่นวันนี้ทำให้ผมได้รู้ถึงความอดทน ฝึกฝนเรียนรู้และสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นที่มาที่ทำให้คุณแม่บานเย็นได้รับฉายาราชินีหมอลำประยุกต์และไม่เพียงแค่จะสร้างความสุขและรอยยิ้มบนเวทีเท่านั้น แต่ตลอดระยะเวลาบนเส้นทางหมอลำของคุณแม่บานเย็น ยังเป็นทั้งครูและบุคคลสำคัญที่ต่อยอดพร้อมอย่างรากลึก ให้กับศิลปินพื้นบ้านภาคอีสานได้อยู่คู่ประเทศไทย และดังไกลไปทั่วโลก ดังนั้นจึงไม่แปลกที่คุณแม่บานเย็นรากแก่น จะได้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2556
และนี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยครับ ผมขอแสดงความยินดีกับคุณบานเย็นรากแก่นกับตำแหน่งศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับ ส่วนช่วงหน้าครับเรามีภาพเบื้องหลังการถ่ายทำจากกองละครเรื่องคุ้มนางครวญมาฝากกัน ซึ่งงานนี้พระเอกของเรื่องอย่างตูมตามยุทธนาต้องโชว์แมนไปช่วยนางเอกอย่างโมมนชนกจากโจรป่า จะเป็นอย่างไรสักครู่เดียวครับ
โอ้ยพระเอกกูถือดาบผิดแล้ววัยรุ่นเลย
ก็จับขึ้นมาปุ๊บ เข้าหาตัวเองจะบ้าเหรอไม่เอา
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องดื่ม M Storm คุณผู้ชมครับในละครเรื่องคุ้มนางครวญที่ตอนนี้เรื่องราวกำลังเข้มข้นมากๆ ซึ่งวันนี้ครับเรามีเบื้องหลังการถ่ายทำฉากที่คุณผู้ชมจะได้ชมกันในคืนนี้มาฝากกัน ซึ่งฉากนี้ครับพระเอกของเรื่องอย่างตูมตามยุทธนา ต้องโชว์แมนเพื่อไปช่วยนางเอกของเรื่องอย่างโมมนชนกจากโจรป่า แต่ว่าการถ่ายทำฉากนี้ครับตูมตามเกือบโดนคมดาบของตัวเอง แต่ว่าจะเป็นเพราะอะไรนั้นเราไปนอกรอบกันเลยครับ
นิวเฮ้ยจนมันเว้ย
ในละครคุ้มนางครวญคืนนี้ ดารารายที่รับบทโดยโมมนชนก ได้เข้าไปเที่ยวเล่นในป่า แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด เมื่อมีกองโจรป่าบุกมาปล้นและฆ่าทุกคน รวมทั้งยังจับดารารายไว้เป็นตัวประกัน เรื่องนี้รู้ไปถึงหูหลวงเทพที่รับบทโดยตูมตามยุทธนาครับ เขาเลยต้องสวมบทพระเอกมาดแมนสุดเท่เข้ามาช่วยนางเอก ซึ่งเบื้องหลังการถ่ายทำฉากนี้กว่าที่ตูมตามจะเปิดตัวออกมาได้เท่ขนาดนี้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ
3 2หันโป๊ะคิวตาม โดดลงมาเท่ๆอ่ะ ตามลองซ้อมดูสิลูก
งานนี้พระเอกของเรานอกจากจะต้องถือดาบให้ดูเท่แล้ว ยังต้องมีการเปิดตัวด้วยท่ากระโดดสุดเท่อีกด้วย บทหนักจึงตกอยู่ที่ตูมตามครับ ที่ต้องกระโดดเพื่อเปิดตัวให้ดูเท่ สมกับเป็นพระเอกอยู่หลายครั้งเลยครับ
4 3 2ทีเดียว ลองดู 5 4 3 2
และเมื่อผ่านขั้นตอนการเปิดตัวด้วยท่ากระโดดไปได้ แต่พระเอกของเรากลับต้องเจออุปสรรคอีกอย่าง นั่นคือดาบในมือของเขาครับ
โอ้ยพระเอกกูถือดาบผิดแล้ววัยรุ่นเลย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกที
เห็นนักข่าวหน่อยมีมุกนะ ไม่ผมลืมจริงไม่ได้ดู คือเราเคยได้ยินเขาบอกว่าดาบมันมีสองคมผมก็เชื่อว่าถือได้ฝั่งไหนก็ได้นะฮะ ก็จับขึ้นมาปุ๊บ เข้าหาตัวเอง เข้าหาตัวเองจะบ้าเหรอไม่เอา กระโดดนี่ก็ยากอยู่นะครับเพราะว่า เราไม่เคยเรียนดาบเลยแล้วก็แบบ posture อะไรกันการที่แบบกระโดดลงไปมันต้องเท่มันต้องสวยอะไรเงี้ยครับก็ ยากอยู่แต่ว่าโอเค พอได้ไหมครับ
เฮ้ยมาจับมันไว้ทั้งสองคนเร็ว อย่าให้ช้ำนะเว้ย
ซึ่งฉากการต่อสู้ระหว่างเหล่าโจรป่ากับหลวงเทพและดารารายจะออกอากาศให้ได้ชมกันคืนนี้ในละครคุ้มนางครวญครับ มาตามลุ้นกันว่าหลวงเทพจะสามารถช่วยดารารายจากเหล่าโจรป่าได้หรือไม่ ติดตามได้รายการต่อไปครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ